เปล่าหรือว่าเด็กไม่ใช้เองเนี่ยตรงนี้ค่ะที่มันการใช้ถุงยางอนามัยลดลงเพราะว่าจริงๆแล้วถุงยางอนามัย เป็นสิ่งเดียวที่ป้องกันได้ค่ะแล้วก็ง่ายและสะดวกที่สุด ซึ่งเราพยายามประชาสัมพันธ์จะให้เด็กใช้เพราะมันป้องกันทั้งโรคแล้วก็ลูกได้ด้วยนะก็ มันลดลงค่ะตอนนี้ ซึ่งสถานะมันสอดคล้องกับสถานการณ์ของการขาดแคลนถุงยางอนามัยของเราเหมือนกันนะตรงนี้ค่ะ สำหรับเด็กปวช 2ก็เช่นเดียวกันไปในทิศทางเดียวกับเด็กม.5 แต่ว่าก็ลดลงต่ำกว่า ยังก็คงยังใช้อยู่ในเด็กปวชนี่ยังใช้อยู่ แต่ม.5 นี่ลดลงเยอะเลย นะคะ อันนี้กลุ่มทหารเกณฑ์นะคะทหารเกณฑ์ นี่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ถุงยางอนามัยสีเหลืองนี่ก็คือการใช้กับหญิงบริการนะคะสีฟ้านี่ก็คือหญิงอื่นๆที่รู้จักกันผิวเผินแต่ถ้าสีแดงนี่ก็คือกับผู้ชายด้วยกันเองนะคะ คือเปอร์เซ็นต์การใช้ถุงยางอนามัยก็ประมาณล่าสุดเนี่ยประมาณ 5-60% ในทุกกลุ่มนะคะ กับผู้ชายด้วยกันเองก็ใช้แค่ประมาณ 40% เท่านั้นเองนะคะ แต่ก็จะป้องกันในพวก ผู้หญิงขายบริการเนี่ยเยอะค่ะ สรุปแล้วโดยสรุปก็คืออัตราใช้ถุงยางอนามัยของปีที่แล้วที่เราสำรวจเมื่อมิถุนายนนะคะปีนี้ยังไม่ได้สำรวจเพราะต้องสำรวจทุกมิถุนายนนะคะของม.5 นี่คิดเป็น 60% นะคะแล้วก็ม.2 นี่ยังสูงหน่อยม.2 เด็กม.2 ผู้ชายนะคะก็ประมาณ 80% ของปวช 2 นี่ก็ ต่ำนะคะก็ 60% สำหรับวิธีคุมกำเนิดนะคะวิธีใดวิธีหนึ่งในการร่วมเพศครั้งล่าสุดกับแฟนเนี่ยเขาก็คุมเพียง 60% เท่านั้นเอง นะคะ ถ้าท่านนี้สีไม่ค่อยเห็นขอประทานอภัยเนื่องจากโปรเจคเตอร์มันเสื่อมมากแล้วนะ อันนี้เป็นอัตราป่วยด้วยโรคหนองในหนองในนี่เป็นโรคที่เราสามารถ detect ได้เร็วแล้วเพราะว่า3วันก็หนองไหลหลังจากมีเพศสัมพันธ์นะคะแล้วก็เป็นเหมือนกับสัญญาณอันตรายจะบอกว่าถ้าเป็นหนองในในเอดส์มันก็เสี่ยงเหมือนกันมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อก่อนเราต่ำนะช่วงเอดส์เข้ามาใหม่ๆแทบจะไม่เจอกามโรคเลยนะโดยเฉพาะหนองในนี่เป็นโรคที่ติดง่ายมากแล้วแทบจะไม่เจอมันต่ำแต่พอหลังๆเอดส์มันซาหรือว่ามันไม่ดังมันไม่เปรี้ยงปร้างนะหนองในขึ้นพรวดเป็น 60% เลยเราเจอตอนนี้คนไข้มาที่โรงพยาบาล เป็นหนองในเนี่ยประมาณ 60% เลยซึ่งสูงค่ะสูงมากสัมพันธ์กับการใช้ถุงยางต่ำแล้วก็การเด็กก็ท้องเพิ่มขึ้น
แยกเพศครับ แยกเพศชายหญิงครับ
อันนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นผู้ชายค่ะท่าน สำหรับการเฝ้าระวังในหญิงตั้งครรภ์อายุต่ำกว่า 20 ปี อันนี้ข้อมูลท่านประธานทราบบางส่วนแล้วเข้าใจว่าน้องได้ไปนำเสนอในอีกเวทีหนึ่งให้ท่านทราบ แต่ดิฉันขอนำเสนอเปรียบเทียบ 2 ปี คือเราเก็บข้อมูลเชิงลึกเรา พอหลังจากที่เราวิเคราะห์ว่ามันมีปัญหานะคะเราก็เลยเก็บข้อมูลเชิงลึกมาถามพวกที่ตั้งท้องที่อายุต่ำกว่า 20 ปีไปเอ๊ะคุณอยู่ยังไงคุณท้องได้ยังไงคุณเป็นยังไงเพราะเราเป็นห่วงเขาอะค่ะแต่บางคำถาม2 ปีเนี่ยมันก็ไม่ตรงกันบางอันก็จะเปรียบเทียบกันได้บางอันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้ อย่างร้อยละของแม่ที่คลอดลูกอายุ 10-19 ปีที่มารับบริการเราเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ค่าเฉลี่ยของประเทศนี่ไม่เกิน 10% ของเราขณะนี้ 21% นะคะในปี 55 21.71 เกือบ 22% ที่มาคลอดลูกนะคะ เช่นเดียวกับที่มาฝากท้องต่ำกว่า 20 ปีเราเจอ 27% แล้วค่ะ จาก 20 เป็น 27 สูงโด่งเลยนะคะ สูงโด่งเลย ตอนนี้ถ้าแยกตามอำเภอ คืออำเภอที่เป็นอำเภอใหญ่ก็จะมีคนมาฝากท้องเยอะอะค่ะ ก็จะเจอมันจะมองเป็นขนาดของปัญหาไม่ได้เพราะว่าเป็นเมืองใหญ่ อย่างเมืองกับนางรองเนี่ยก็มี คนที่มาคลอดลูกที่อายุต่ำเยอะ เพราะว่าเขาก็นิยมไปคลอดตรงนั้นนะคะ ก็เลยจะบอกอะไรไม่ค่อยได้นะคะ เช่นเดียวกับคนที่ฝากท้องมาเจอที่สตึกกับกระสังเยอะที่อายุน้อย ค่ะ ตอนนี้ถ้าถามว่าคนตั้งครรภ์ต่ำกว่า 20 ปี อายุต่ำกว่า 15 ปีเนี่ยก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เราจะเจอประมาณ ใน 30% ของคนไข้ที่มาฝากท้องทั้งหมดนะคะ ในภาพรวมเนี่ย 3,000 กว่าคนเนี่ยนะคะ เรา 30% นี่เราเจอประมาณอายุ 15-19 ปี 15-19 ปีก็ส่วนใหญ่นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นวัยที่เขาพร้อมที่จะมีลูกแล้วประมาณ 70% ปัญหาที่เราห่วงก็คือว่าถ้าแม่เด็กน้อยแม่วัยรุ่นเนี่ยมาคลอดเนี่ยก็คือปัญหาที่หมอสูกับหมอเด็กเขาห่วงกันคือว่าแม่จะคลอดก่อนกำหนด นะก็จริงๆนะในจำนวนที่แม่ที่เป็นเด็กน้อยมาคลอดเนี่ยก็ 30% คลอดก่อนกำหนดนะคะเราเจอ 30% มาคลอดก่อนกำหนด แล้วก็เด็กมีน้ำหนักน้อย คือจะเลี้ยงยากเลี้ยงรอดยากนะคะเพราะว่าเด็กจะมีน้ำหนักน้อยเพราะว่าภาวะ คงเป็นทางการแพทย์การเจริญเติบโตอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็เด็กจะเจอน้ำหนักน้อยนี่เราเจอปัญหาที่ว่าอันนี้เป็นปัญหาทางการแพทย์ที่เราห่วงนะคะ นี่ยังคงเชิงลึกไปยังขออนุญาตไม่นำเสนอนะคะก็คือปัญหาที่เจอ ตอนนี้ที่นำเรียนนะคะก็คือว่าเราไปถามแม่เลยค่ะว่าที่มาฝากท้องเนี่ยเราถามเลยว่าเอ๊ะที่เราเป็นห่วง ก็คือ2ปีที่เราเก็บนะคะก็คืออายุต่ำสุด14ปี55เนี่ย11ปี ที่ท้องมาฝากท้องนะคะสูงสุดก็คือ19ค่าเฉลี่ยคือ17 2ปีเนี่ยก็ แต่ปี55เนี่ยแม่เริ่มเป็นเด็กน้อยมากขึ้นนะคะ สำหรับกลุ่มอายุนะก็จะเจอช่วงนี้ค่ะช่วงนี้ช่วง16ถึง15ถึง18ปีจะเจอเยอะนะคะทั้ง2ปีที่เราเก็บข้อมูล ท้องส่วนใหญ่ก็จะเป็นท้องแรกนะคะท้องแรกก็จะมีท้อง4บ้างนะคะท้อง4แสดงว่าแม่ต้องท้องตั้งแต่อายุเท่าไหร่ไม่รู้11 12นะ ท้องได้ปีละคนเท่านั้น ส่วนใหญ่เด็กจบม.ต้นค่ะนี่คือกลุ่มเป้าหมายที่เราเราจะยิงไปตรงนี้หรือเปล่านี่กำลังมองว่าส่วนใหญ่เด็กจบม.ต้นนะคะคือเด็กเรียนแล้วไม่ได้เรียนจบม.ภาคบังคับแล้วไม่ได้เรียนต่อแล้วได้เตรียมการสำหรับการเป็นผู้ใหญ่การเจอเผชิญกับสังคมภายนอกให้เขาไหมเขาถึงมาท้องเร็วเขาถึงแต่งงานเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เราเจอพวกนี้ก็คือจบม.การศึกษาภาคบังคับปุ๊บท้องเลย แล้วในจำนวนนั้นนะคะ1ใน 4ของจำนวนที่เราอันนี้เราเก็บ N 500นะอันนี้ประมาณ คือประมาณไล่เลี่ยกันนะคะก็คือประมาณ2 ใน 3ของกลุ่มนั้นน่ะลาพักเป็นเด็กนักเรียนแล้วเขาก็ลาพักการเรียน นะลาพักเรียน เป็นเด็กนักเรียนนะคะแล้วลาพักเรียนด้วย แต่นี่ถามว่าแล้วก่อนหน้าที่เขาจะท้องเนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะท้องเนี่ยเขาอยู่กับใคร เขา ก็ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งอยู่กับพ่อแม่นะคะครึ่งหนึ่งอยู่กับพ่อแม่ แล้วก็อยู่กับครอบครัวทางสามีและสามีตัวเองอีกครึ่งหนึ่งประมาณนั้นนะคะครึ่งครึ่ง แต่พอปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เขาอยู่กับใคร ก็ประมาณ 40% ก็ยังอยู่กับพ่อแม่ นะก็ครึ่งหนึ่งนี่จะอยู่กับสามี ก็แสดงว่า เกิดการไม่อยู่ด้วยกันหรือทอดทิ้งกันหรือไปด้วยกันไม่ได้หรืออะไรไม่แน่ใจนะคะก็คือยังอยู่กับพ่อแม่สักประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์ อยู่กับสามีประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ถามเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกก็ไล่เลี่ยกับที่เราเฝ้าระวังมานะคะ ตอนนี้เขาท้องเนี่ยเขามีเพศสัมพันธ์เนี่ยเขาสมัครใจไหมเด็กสมัครใจนะคะ 80% ว่าสมัครใจเลยนะคะ เราอาจจะเป็นห่วงเขามากเกินไปก็ได้ แล้วก็เด็กยังเนื่องจากว่าเป็นเด็กที่จบ ภาคการศึกษาบังคับก็มีท้องเลยเด็กก็ยังเห็นความรักเป็นเรื่องแบบวัยรุ่นนะคะอารมณ์วัยรุ่นนะคะเด็กมีเพศสัมพันธ์เพราะว่าความรัก นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่มีเพศสัมพันธ์กับบ้านตนเองและแฟน นี่เราไปเฝ้าระวังที่อื่นก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่เด็กก็ยังไม่มีรายได้หรอกค่ะเด็กยังไม่มีรายได้ ค่ะตั้งครรภ์ครั้งนี้เด็กก็ตั้งใจตั้งท้องด้วย89 ปี 89% ตั้งท้องตั้งใจนะคะ ก็สิ่งที่เป็นปัจจัยเสริมก็คือ ก็ดื่มเหล้าดื่มของมึนเมาก่อน นะคะ ตอนนี้ ที่ไม่ตั้งใจเราถามกรณีที่เขาไม่ตั้งใจเนี่ยเขาคุมที่เขาพลาดเนี่ยเพราะว่าเขาคุมกำเนิดไม่สม่ำเสมอ เขามีเซ็กแต่เขาคุมกำเนิดไม่สม่ำเสมอก็ทำให้เขาท้องได้นะคะ แล้วก็คนที่ดูแลค่าใช้จ่ายก็เกือบครึ่งจะเป็นสามีนะคะเกือบครึ่งเป็นสามีแต่อีกครึ่งหนึ่งก็เป็น พ่อแม่ตัวเองตนเองก็จะน้อยนะคะก็มีญาติด้วยก็กระจายอะค่ะกระจาย หลังคลอดก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็อันนี้คือเขาพร้อมที่จะทำตามคำแนะนำที่เราสอนแต่ที่ไม่พร้อมนี่ก็คือค่าที่นี้เขาไม่มีค่าใช้จ่ายเขาอายเขาหงุดหงิดเขาคิดมากสังคมมองเขาเป็นคนไม่ดีก็มีเพียง 5% เท่านั้นที่เขาคิดอย่างนี้นอกนั้นเขาพร้อมที่จะปฏิบัติตาม ผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลเขาหลังคลอดก็ส่วนใหญ่เขาเองแหละค่ะเขาจะดูแลเองนะคะ ถามพวกที่2 ใน 3ของกลุ่มที่ถามมาว่าเอ๊ะแล้วจะกลับมาเรียนไหม นะก็ประมาณ 40% บอกว่าจะกลับมา ประมาณ 60% บอกว่าไม่กลับแล้วอายเขา นะคะ กลับมาเรียนที่เดิมส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ ที่ใหม่อีกส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ตอบก็ เกินครึ่งนะคะ สรุปแล้วปัญหาจากการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นก็คือความไม่พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจนะคะเขาหงุดหงิดกังวลกลัวทุกเรื่องอายรู้ว่าสังคมไม่ยอมรับความไม่พร้อมด้านค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ทำให้ไม่สามารถเรียนตามที่ตัวเองต้องการได้ครอบครัวก็เสียใจแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์ อันนี้คือสถานการณ์ทั้งหมดของเอดส์และก็ การตั้งครรภ์ไม่พร้อมค่ะ
ครับ เนื่องจากผมมีภารกิจที่ท่านผู้ว่ามอบหมายอีก นะครับในเวลา เนี่ยฮะตอนนี้เลยอันนี้ผมขอฝากไว้นิดนึง จากการนำเสนอ ในช่วงต้นๆเนี่ย ยอดผู้ป่วย จากการติดเชื้อ HIV เนี่ย ทั้งที่เราสามารถ ติดตามได้กับยอดแฝง อยากจะให้ทำเป็นข้อมูลไว้ว่าใน3 ปีย้อนหลังมาเนี่ย มีนัยยะ ของการเพิ่มลดอย่างไร นะครับ เพราะว่ามันจะมี ผล ต่อการที่เราจะไปวางแผนในการ ติดตามป้องกันแก้ไขด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เรารู้แต่เพียงว่ายอด อาจจะตามที่นำเสนอเนี่ยอาจจะยอดผู้ป่วยอาจจะไม่มากเหมือนในช่วงแรกๆนะครับและบางอันก็ยอดก็หายไปเลยว่าแม้แต่จำนวนผู้ป่วยเสียชีวิตเนี่ยตอนหลังมาเนี่ย เห็นไหม 2-3 ปีหลังมานี่เราเก็บสถิติตัวนี้ไม่ได้เลย นะอันนี้ผมคิดว่ามันอาจจะไปเวลาไปแจ้งตายแล้วก็ไปแจ้งตายด้วยโรคอะโรคอื่นเป็นมะเร็งมั่งเป็นโรคที่เกิดจาก ภาวะของภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยแต่เราไปตีเป็นโรค ปกติใช่ไหมเพราะนั้นพอถึงเวลาจริงแล้วเราก็เลยเก็บยอดไม่ได้ว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยจริงๆอ่ะเขาเป็นโรคก็จริงแต่ว่ามันเกิดจากภูมิคุ้มกันเขาบกพร่องเนี่ยตรงนี้จะทำยังไง นะมันไม่น่าจะหายไป ในช่วงระยะหลังๆ 2-3 ปีหลังเนี่ยเราเก็บยอดผู้เสียชีวิตจากโรคเอดส์ไม่ได้เลยอันนี้อยากฝากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสถานที่ที่ คนไปอยู่รวมกันแล้วก็อาจจะเกิดการแพร่ระบาดได้เช่นใน เรือนจำ อย่างเงี้ยก็ต้อง เก็บยอดออกมาเมื่อกี้ท่านสสจ.บอกว่ามีผู้ป่วยอยู่ในเรือนจำ10 รายเรือนจำมีผู้ต้องขังทั้งหมดเท่าไหร่
ประมาณ1,000 คนครับ
กี่คนนะ
1,000 คนครับ
มี10 รายนั่นเหรอ
ครับผม
นะฮะต้องผมว่าน่าจะมีแฝง บางทีการตรวจ เลือดตรวจอะไรต่างๆเราทำได้ครอบคลุมทั้งหมดหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะในเรือนจำนี่ต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่ามันอยู่ร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกันอะไรร่วมกันหลายอย่างแล้วก็โอกาสที่เขาจะไป มีเพศสัมพันธ์ชายต่อชายด้วยกันเองอะไรด้วยกันเองมันก็มีโอกาสสูงบางทีเราก็ไม่ได้มองในเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นในยอดผู้ป่วย เพิ่มยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยขอให้ทำให้เป็น ปัจจุบันนิดนึงนะครับ ท่าน ผมคิดว่า ยอดผู้เสียชีวิตแล้วมันหายไปเฉยเนี่ยมันไม่ใช่ละ ต้องคุยกันใหม่ละ มันมีแน่แต่เราปล่อยให้มันหายไปได้ยังไงตรงนี้ นะ แล้วในส่วนของการตั้งครรภ์ใน วัยรุ่นเนี่ย บอกว่าสถิติของการมีเพศสัมพันธ์ใช้ถุงยางโดยเฉลี่ยไม่ว่าจะเป็นม.ต้นม.ปลายปวชเนี่ย รวมๆแล้วประมาณครึ่งหนึ่งหรือ 60% ใช่ไหม ซึ่งตัวเนี้ย เป็นไปได้ไหมที่ท่านบอกว่าถุงยางอนามัยขาดแคลน ถุงยางอนามัยขาดแคลนจริงเหรอ นะตรงนี้ต้องรณรงค์แล้วล่ะเพราะว่า